สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและแฟนๆชาวนายคาไทยทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเช่นเคยครับ Monster ที่นายคาไทยรีวิว ซึ่งวันนี้ครับผมจะมารีวิว Yamaha XMAX 300 นะครับ ซึ่งก็ยืมเพื่อนมารีวิวนะครับ ซึ่งใครที่ติดตามผมก่อนหน้านี้ก็จะรู้ดีว่าตัวผมเองเนี่ยขี่ Honda Forza สามร้อยห้าสิบ อยู่นะครับ แล้วก็มีเพื่อนในกลุ่มเนี่ยขี่ XMAX 300 ก็เลยยืมมาลองขี่เล่นนะครับหนึ่งวันสลับรถกันขี่ดูนะครับ จะได้รู้ว่าข้อแตกต่างระหว่าง สอง รุ่นนี้พอได้มาสัมผัสจริง ๆ แล้วเนี่ยมันให้ feeling ที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในนายคาไทยของเราเนี่ยยังไม่มีรีวิว Yamaha XMAX 300 แบบจริง ๆ จังๆ สักทีนะครับ ก็เลยถือโอกาสตรงนี้เอารถเพื่อนมารีวิวให้ได้ชมกันเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ สมรรถนะการขับขี่เนี่ยเมื่อไปเปรียบเทียบกับ Forza สามร้อยห้าสิบ ที่ผมขี่ทุกวันแล้วเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างไรรุ่นไหนโดดเด่นกว่ากัน วันนี้มีคำตอบครับ สำหรับ Yamaha XMAX 300 นะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นรถเพื่อนนะครับ ก็มีการปรับแต่งเพิ่มเติมมาเล็กน้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยชิวหน้านะครับ จะไม่ใช่ของเดิมติดรถมานะ แล้วก็มีอีกหนึ่งส่วนก็คือกระจกมองข้างตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนมาติดที่ตรงคอนโซลด้านหน้านะครับ จะไม่ได้อยู่ตรงแฮนด์เหมือน ติดรถมานะครับ ก็มี สอง จุดตรงนี้นะครับ ก็แจ้งให้ทราบก่อน แต่ว่าไม่ได้มีผลต่อสมรรถนะการขับขี่นะครับ ก็สามารถเอามารีวิวได้นะครับ ก็รีวิวให้ได้ชมกัน ก็จะมีแค่ สอง จุดที่เปลี่ยนไปดีไซน์มันก็จะ เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ เอาล่ะ มาว่ากันในเรื่องของ รายละเอียดโดยรวมของ Yamaha XMAX 300 กันดีกว่า ถ้าดูจากรูปโฉมนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันสปอร์ตเร้าใจกว่านะครับ ถ้าเทียบกับ Honda Forza สามร้อยห้าสิบ ที่ผมขี่อยู่นะครับ XMAX เนี่ยเขาดุดันกว่าจริงๆนะครับ แล้วก็สีตัวถังเนี่ย เป็นสีด้านนะครับที่มา ซึ่งตรงเนี้ย Forza ก็มีสีด้านมาให้ สอง สีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของ XMAX เนี่ยเขาจะมีในรุ่นโมเดลปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาจะมีล้อทองมาให้ด้วยนะครับ รวมไปถึง ตัวหนังสือ XMAX ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีทองนะครับ ตรงนี้เขาก็จะดู โดดเด่นดูพรีเมียมขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟ แบบสองโคมนะครับ แยกซ้ายขวาส่องสว่างแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้เขาก็ ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ มาจากรุ่นพี่เขานะครับ Yamaha T-Max นะครับ เช่นเดียวกับตำแหน่งของไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ด้านล่างของชุดแฟริ่งหน้า นะครับ ตรงนี้ดูมุมมองด้านหน้าเนี่ยมันก็จะ ดุๆหน่อยนะครับ ส่วนชิวหน้านะครับ ตรงจุดเนี้ยอันนี้เปลี่ยนมา ถ้าของเดิมติดโรงงานมันจะเป็นแบบใสๆนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันปรับยกสูงขึ้นได้นะครับ แต่ว่าต้องปรับด้วยมือนะครับ ก็ต้องขันน็อต ตรงนี้นะครับ แล้วก็กระเถิบจุดล็อก นะ ซึ่ง Honda Forza จุดเด่นกว่าก็คือในเรื่องของ windshield หน้าที่เป็นปรับไฟฟ้านะครับขี่อยู่ก็สามารถปรับได้เลย แต่ว่า XMAX เนี่ยปรับได้เหมือนกันแต่ต้องจอดปรับมือนะครับ อันนี้ก็จุดแตกต่างนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ที่ทำให้ผมเลือก Honda Forza เหมือนกันนะครับ อ่ะดีไซน์ด้านข้างก็จะ โค้งๆ มนๆ อ้วนๆ แน่นๆ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ช่องเก็บของนะครับ XMAX เนี่ยจะมีให้สองฝั่งนะ นี่ก็จะมีฝั่งนี้เก็บของได้หนึ่งจุดนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่ทางนี้ก็ต้องบิดตัวนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็กดนะ มันก็จะเก็บได้แล้วก็มีช่องเสียบจุดอ่า power outlet นะครับ เอาหัวแปลง ยู เอส บี มาเสียบเพิ่มเติมกันได้นะครับ อ่า แล้วก็ หน้าตาของเรือนไมล์นะครับ ประกับแฮนด์ต่างๆจ้ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่ แล้วก็ในเรื่องของ เรือนไมล์นะครับอ่า ดีไซน์เนี่ยจริงๆแล้วก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะเป็นมาตรวัดอนาล็อกเนี่ยอยู่ซ้ายขวานะครับ รอบเครื่องยนต์กับมาตรวัดความเร็วเนี่ยเป็นอนาล็อกอยู่ แต่ว่าตรงกลางเนี่ย จะเป็นจออ่าดิจิตอลนะครับ ตรงนี้ก็ ดีไซน์เนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ถ้าจะให้เทียบแบบละเอียดเนี่ยต้องบอกว่า Honda Forza สามห้าศูนย์เนี่ยจอตรงนี้ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็มีอ่าแจงรายละเอียดที่มันละเอียดกว่า มันจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่นี้ก็ มันจะใหญ่ๆ เห็นชัดเจนดีนะครับ ก็แล้วแต่ ใครจะชอบแบบไหนนะครับ แต่ว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยก็บอกรายละเอียดที่ครบครันเหมือนกันนะครับ แล้วก็สวยงามด้วยเรือนไมล์นี่เหมือนของรถยนต์เลยนะ อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็เบาะนั่งนะครับ ก็จะเป็นตอนเดียวยกระดับผู้ซ้อนท้ายนะครับ ก็เหมือนกันตรงนี้ ครับ แฟริ่งด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวปิดกุญแจปึ๊ด แฟริ่งแฟริ่งด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีที่จับผู้ซ้อนท้าย แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็น Full แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ บางคนท้ายนี่เขาจะสั้นๆหน่อย นะ ดีไซน์โดยรวมนะครับ แล้วก็เปิด ใต้เบาะ อ่า เปิดใต้เบาะขึ้นมานะครับ นี่ U-box ของเขานะครับ ตรงเนี้ยเก็บหมวกกันน็อก แบบอ่าเต็มใบเนี่ยได้สองใบเหมือนกันนะครับ แล้วเขามีไฟด้วยนะครับ Forza สามห้าศูนย์ ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟส่องสว่าง ใต้ U-box นะครับ อันนี้ก็ ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ว่ามันกี่ลิตรเก็บอะไรเท่าไหร่ แต่วัดกันบ้านๆผมว่ามันก็ XMAX น่าจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ เก็บหมวกได้แล้วก็วางของได้อีกนิดหน่อย ส่วนของ Forza ตรงโหนกตรงเนี้ย ตรงหลังเบาะนะครับ มันจะมีโหนกตรงนี้ เวลาเก็บของใหญ่ๆตรงเนี้ย มันจะติด นะครับ ก็แจ้งให้ทราบ สำหรับระบบช่วงล่างนะครับ ทั้งสองรุ่นเนี่ยก็ มาในรูปแบบเดียวกันใช้คำนี้ดีกว่านะครับ ก็โช้คอัพหน้าก็เป็น telescopic นะครับ แล้วก็ระบบเบรกด้านหน้าเนี่ยก็เป็นดิสเบรกนะครับดิสเบรกเดี่ยวแล้วก็ปั๊มเบรกแบบสอง pot นะครับ แล้วก็มีระบบ เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังเหมือนกันนะครับ ตรงนี้อ่ะด้านหลังด้านท้ายนะครับ แต่ว่าในเรื่องของโช้คอัพด้านหลังเนี่ยที่เป็น unit swing เหมือนกันเนี่ยจริงๆแล้วขนาดโช้คอัพหลังของ XMAX เนี่ย สั้นกว่าของ Honda Forza นะครับ มีขนาดที่มันสั้นกว่าแต่ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ว่ามันกี่มิลนะครับของ Forza เนี่ยมัน สี่ร้อยสิบมิลลิเมตรแต่ของ XMAX เนี่ยไม่ถึง สี่ร้อย น่าจะประมาณ สามร้อย กว่ากว่าสามร้อยเจ็ดสิบ ประมาณนี้นะครับจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกหลังเหมือนกันนะครับปั๊มเบรกหนึ่ง pot นะแล้วก็ล้อยางอะไรต่างๆเนี่ยขนาดเท่ากันเป๊ะๆเลย ตรงนี้ก็สามารถใส่ยาง ร่วมกันได้ นะครับ แม้ว่าทางโช้คอัพหลังของ XMAX เนี่ยจะสั้นกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความสูงเบาะนั่งเนี่ยกลายเป็น YAMAHA XMAX 300 เนี่ยที่มีความสูงของเบาะเนี่ยสูงกว่านะครับ ตรงนี้ก็ งงเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นในเรื่องของอ่า ความสูงที่ตัวถังนะครับ สำหรับขุมพลังเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยเดิมทีเนี่ย Yamaha XMAX 300 เนี่ยเขาเป็นเจ้าตลาดผมใช้คำนี้แล้วกันเป็นเป็น big scooter ในคลาส สามร้อย ซีซี ที่แรงที่สุดนะครับ แต่ว่าตอนนี้โดน Honda Forza สามร้อยห้าสิบ เนี่ย เบียดไปแล้วนะครับ โดยการขยาย ซี ซี ก็มากกว่ากัน ถ้าพูดแบบ พูดในภาษาทางการตลาดแต่มันต่างกัน ห้าสิบ ซีซี แต่ว่าถ้าเปิดกระบอกสูบวัดกันจริงๆเนี่ยมันต่างกันแค่ประมาณ สามสิบ กว่า ซีซี นะครับอ่ะรายละเอียดของ Yamaha XMAX 300 นะครับเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะครับ เป็นเครื่องยนต์ Blue Core นะครับ สี่ วาล์ว Single Overhead Camshaft นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะ ก็มีหม้อน้ำเหมือนกัน ความจุ ซี ซี อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี นะครับ ส่วนฝั่ง Honda Forza สามร้อยห้าสิบ เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า จุดหกศูนย์ ซีซี นะครับ แรงม้าเนี่ยต่างกันนิดเดียวนะครับ ดูตัวเลขเนี่ยจริงๆมันก็เอามาพูดไม่ได้นะครับ มันต่างกันแค่จุดทศนิยม ส่วนแรงบิดเนี่ยมันต่างกัน อ่า สองจุดเก้า นิวตันเมตรนะครับ ก็คือในเรื่องของ Honda Forza สามร้อยห้าสิบ เนี่ยจะมีแรงบิดเยอะกว่านิดหน่อย นะครับ ส่งกำลังด้วยสายพานเกียร์ ซี วี ที เหมือนกันนะครับ ทั้งสองรุ่นตรงนี้ ส่วนพวก เจาะลึกลงไปที่ความจุกระบอกสูบ นะครับ อ่า Yamaha XMAX 300 เนี่ยจะมีขนาด กระบอกสูบเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับ ส่วน Forza สามห้าศูนย์ เนี่ย ขนาด เจ็ดสิบเจ็ดมิลลิเมตรต่างกัน เจ็ด มิล แต่ ช่วงชักของ XMAX 300 นะครับ จะยาวกว่า Honda Forza สามห้าศูนย์ นะครับ XMAX เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ ส่วน Forza เนี่ย อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ Forza เนี่ยได้ลูกโตชักสั้น ถ้าพูดกันแบบเข้าใจง่ายๆ ส่วน XMAX เนี่ยลูกเล็กกว่าแต่ชักยาวกว่านะครับ ก็จะเป็นการปรับจูนในเรื่องของอ่าช่วงต้นกับช่วงปลายเนี่ยไม่เหมือนกัน นะ ตรงนี้ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังในเรื่องของ feeling นะครับ ว่าขี่มาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สำหรับสมรรถนะการขับขี่ของ Yamaha XMAX 300 นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ ขี่สนุกคล่องตัวนะครับ ขับมันเลยนะครับ แล้วถ้านำไปเทียบกับ Forza สามห้าศูนย์ ที่ที่ขี่เองอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีความแตกต่างกัน นิดหน่อยเป็นช่วงๆนะครับ โดยอัตราเร่งเนี่ยช่วงต้นเนี่ย Honda Forza สามห้าศูนย์ เนี่ยจะจัดจ้านกว่าต้นเนี่ยจะมาดีกว่านะครับ แต่ว่าความเร็วกลางจนถึงปลายเนี่ย Yamaha XMAX 300 เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ ส่วนความเร็วสูงสุดของทั้งสองรุ่นเนี่ย Yamaha XMAX 300 เนี่ยวิ่งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วน Forza สามห้าศูนย์ ที่ผมเคยซิ่งมาเนี่ยสูงสุดที่ผมทำได้เนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็แตกต่างกันนิดนึงนะครับ ผมว่าตรงนี้ไม่มีผล ต้องไปว่ากันที่ในจังหวะการเร่งแซงนะครับ ช่วง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย หรือว่าช่วง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ตรงนี้ผมมองว่า Yamaha XMAX 300 อ่ะเข็มขึ้นไวกว่านะครับ ยอมรับตรงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ช่วงล่าง Feeling นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ Yamaha XMAX ทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีกว่า นั่งนุ่มนวลกว่า ผมไม่ได้ใช้คำว่าดีกว่า มันนุ่มนวลกว่านะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอ่าช่วงยุบหรือว่าการเซตค่า K ของสปริงนะครับ ที่มันแตกต่างกัน แต่ว่าระบบการทำงานของช่วงล่างจริงๆแล้วทั้งสองรุ่นเนี่ยมันก็เหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าช่วงล่างของ XMAX เนี่ยถ้ามาขี่มันจะนั่งสบายกว่านุ่มนวลกว่านะครับ อย่างที่เคยแจ้งไปตอนที่รีวิว Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ว่าระบบช่วงล่างเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่คุณซื้อมาต้องไปเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าต้องไปเซตใหม่ด้านหลังต้องไปเปลี่ยนโช้คใหม่นะผมก็ได้แจ้งไปแล้ว แล้วพอมาได้ขี่ Yamaha XMAX 300 ก็รู้สึกได้จริงๆว่า คันของเรานะครับ ช่วงล่างเนี่ยสู้เขาไม่ได้ นะครับ ตรงนี้แล้วก็ในเรื่องของ ระบบเบรกนะครับ จริงๆอ่ะระยะหยุดรถอ่ะผมไม่ได้วัดมาว่ามันอันไหนสั้นกว่าอะไรยังไง แต่ว่าจากที่ ใช้งานนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันใกล้เคียงกัน ตรงนี้ไม่ค่อยแตกต่าง คือทั้งสองรุ่นน่ะมันก็มี เอ บี เอส มาให้ด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าเบรกหลังของ XMAX เนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับ การกดเบรกเนี่ยน้ำหนักการใช้ก้านเบรกเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ ของ Forza เนี่ยมันจะกดลงไปได้ลึกกว่านี้นะครับ ของ XMAX มันจะแค่แบบตึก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 นะครับ มันก็อยู่ แต่ว่าระยะเบรกมันก็ไม่ได้สั้นกว่ากันเท่าไหร่นะครับ จากขี่ที่ใช้งานแบบในซอยบ้านหรืออะไรที่จุดที่ต้องเบรกนะครับ ก็ ใกล้เคียงกันตรงนี้ แล้วก็ในเรื่องของ feeling การขับขี่ การมุด การจราจรติดขัดๆเนี่ย ต้องบอกว่า XMAX สามร้อย เนี่ยเขย่งกว่านะครับ ตรงนี้มันก็อาจจะคนตัว ไม่สูงมากแบบผมเนี่ย มันก็อาจจะขี่ ลำบากหน่อยนะครับ แล้วก็เบาะมันกว้างๆ แล้วก็ ต้องใช้ขาเนี่ยบัลเล่ไปนะครับ แต่ว่า ด้วยตัวรถอ่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะให้การขับขี่ที่คล่องตัว คือ Forza สามร้อยห้าสิบอ่ะมันติดอยู่เรื่องเดียวเลย คือกระจกด้านหน้าที่เป็นหูช้าง หูกระต่ายนะครับ มันจะซอกแซกยากตรงนั้น แต่ว่า XMAX เนี่ย มันสูงกว่า มัน มันให้การทรงตัวหรือการควบคุมรถเนี่ยยากกว่า แต่ว่าการขี่ไปจังหวะลอยตัว มันคุมง่ายกว่า มันคล่องกว่า มันไปได้เลย โดยเฉพาะแบบพอมาเปลี่ยนกระจก หลบจ่าอย่างเงี้ยนะครับ มันไปได้เลย ตรงนี้ก็ เป็นอีกสิ่งที่มันแตกต่างกันแต่จริงทั้งคู่เนี่ยก็ ต้องบอกว่ารักพี่เสียดายน้องนะ ก็ดีด้วยกันทั้งคู่ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันอยู่ที่จริตแล้วกัน มันก็มีได้อย่างเสียอย่างนะครับ แต่ถ้าว่ากันไปตามสเปคอ่ะ ก็ต้องบอกว่า Honda Forza สามร้อยห้าสิบ มันมีออปชันที่มากกว่านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของเขาทั้งคู่ในรถสกูตเตอร์คลาสสามร้อยซีซีนะครับ ก็คือในเรื่องของ traction control นะครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นเนี่ยก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถเลือกเปิดปิดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการทำงานอ่ะผมไม่ได้ไม่ได้ลองไม่ได้วัดดูนะครับ ว่าอันไหนทำงานจับได้เร็วกว่า แต่เชื่อว่าจริง ๆ แล้วก็ทำงานใกล้เคียงกัน ส่วนอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จุดนี้หลายคนก็คงอยากรู้นะครับ เอาคันผมก่อน Forza สามร้อยห้าสิบ เนี่ย ขี่แบบบ้านๆเลยใช้งานอ่ะแปดสิบ หนึ่งร้อยเนี่ยไม่ไม่ซัดไม่ไม่ห้าวจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดอ่าสามสิบเอ็ด มีบ้างเป็นบางครั้ง แต่จะอยู่ที่ สามสิบ นิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนพอมาเป็นของ XMAX สามร้อย นะครับ ตอนนี้หน้าจอขึ้นอยู่นะครับ สามสิบ สามสิบจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เป็นค่า average ก็ ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันเลย ก็จริง ๆ แล้วมันอยู่ที่การขับขี่ด้วยนะครับ ว่าว่าเออซิ่งขนาดไหนอะไรไง แต่ทั้งสองรุ่นเนี่ยมี มีการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใกล้เคียงกันนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบเลยชอบแบบไหนก็แบบนั้นเลย เดี๋ยวจะมาหาว่าผมโหก็พี่ขี่คันนั้น พี่ก็เชียร์คันนั้นไม่ใช่นะครับ ผมก็พูดไปตรงๆ จริงๆ ผมชอบทั้งสองรุ่นนะครับ แต่ว่าไปเลือก อีกหนึ่งรุ่นก็แค่นั้นเองนะครับ ครับและนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ Yamaha XMAX 300 นะครับที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับซึ่งราคาค่าตัวเนี่ย ต่างกันนิดเดียวนะครับโดย Yamaha XMAX 300 เนี่ยรุ่นที่ไม่ใช่ล้อทองนะครับจะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับส่วน ล้อสีทองนะครับก็จะเพิ่มมาอีกประมาณ สองพัน บาทนะครับก็ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับถ้าไปเทียบกับ Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับก็มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับก็ต่างกัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็แล้วแต่ชอบเลยจริงๆก็ถ้าตีเป็นราคาผ่อนดาวแล้วเนี่ยต่างกันหลักสิบ บาทนะครับแทบไม่มีผล นะครับตรงนี้ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็มีขายอยู่แล้วนะครับ Yamaha XMAX ก็โชว์รูม Yamaha ทุกสาขาใกล้บ้านท่านก็เข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปทดลองขับขี่กันก่อนได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับหากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับก็รบกวนเข้าไปกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้ที่นะครับ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นายคาไทยนะครับครั้งหน้าผมจะได้มีกำลังใจนะครับนำรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยมารีวิวให้ท่านได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับสุดท้ายนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ